เดี๋ยวเราจะไปตกปลาบ้านแหลมกันอีกแล้ว
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ตอนนี้เรามาซื้อหนอนแดงค่ะ ถูกไหมวะ ไม่แน่ใจว่าถูกทางหรือเปล่า
ถูก
เดี๋ยวขอลงไปถามก่อน เอ๊ะ หรือตรงนู้นวะ
สุด
สุด ไปต่ออีกหน่อย ตรงนี้จะเป็นมาซื้อกับน้องแชมป์นะคะ มาซื้อกับน้องแชมป์บ้านน้องแชมป์อยู่ไหนเอ่ย อยู่หลังโรงงานอะเปิด Google มาได้ น้องแชมป์ให้ลิงก์มา แล้วเราก็กำลังขับมาสุดทางหลังโรงงาน
นี่ไง
ตรงนี้เขาปลูกเหมือนหน่อไม้ฝรั่งว่ะ อ๋อ เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวใส่หน้ากากก่อนนะ
ไม่
ได้ลง YouTube
เธอไปซื้อที่อื่นนะ
<laughs>
เนี่ย
โอ้ ค่ะ
ซื้อที่นี่อันนี้หาเองไปซื้อที่อื่นไม่ได้อย่าง
หาเอง กลับมา
อ๋อ
ข้าว
นี้
ค่ะ
ตีตีห้าคืน
แล้วเข้าดูว่า
ขอบคุณค่ะ โอ้ยน้องตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ยังไม่ใหญ่ตัวใหญ่อย่างนี้
ถ้าถ้าเราเหลือ เราพี่ไปไหนไปกระเตงป่ะ
ใช่ใช่จ้ะ
ถ้าเหลือเอาน้ำน้ำเค็มอ่ะเอากลับมาแล้วก็เอาใส่ออก
ค่ะ อ๋อ
มันก็จะ
เนี่ยตรงนี้
แล้วอันนี้ต้องใส่ออกเลยไหมคะ
ไม่ต้องผมไม่ต้องครับ ไปถึงไปพี่ไปถึงพี่ก็ลงแล้วก็ใส่กระป๋องไว้ได้เลย
อ๋อ พอไหมเนี่ย พอไหมเนาะ
เนี่ยสาม
ไป
สอง
ร้อยไป
กี่คืน
สองวันคืนเดียว
ซื้อที่อื่นได้อย่าง
อ๋อคืนเดียวเหลือพี่
นี้ก็
โอเค โอเคอันนี้
เดี๋ยวก็กลับมาถ้าแม่งก็ฝากใส่เขาขายก็ได้ เอาเอาเราทุนเราคืน
อันนี้เรากำลังจะลงเรือกันแล้วนะคะ กับไต่ลุงเป็ด
อ๋อลงไป
นี่เป็นเรือของเป็ดใหญ่มาก กดตัวที่สี่ของเรา อุ้ย ที่นี่เขาชอบหนอนแดงจริงๆอ่ะ เมื่อกี้มัน
ตกง่ายแต่ตกจนเบื่อ
<laughs> ตัวใหญ่ใหญ่มากเลยอ่ะปลาที่นี่
เจ้ากระมังหยิบกระมัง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 นู่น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 
อ๋อโอเค เอาเอาอ่ะวาย เต็มกระมังเลยอ่ะ อุ้ยถุงมือล่วงไปแล้ว โอ้ย ตัวใหญ่มาก
ระวังยักษ์
โอ้ยโอ้ยแก ต้องระวังนะคะ มันจะแยกให้ตัวใหญ่มาก ค่ะ มีหนอนแดงอย่างเดียวสบายไปแปดอย่าง มันค่อนข้างเหนียว ไหน ไหนเนี่ยหรอ อันไหนวะ เนี่ยนี้ นี่ปะ อันนี้บรรยากาศ กระเตง ไต่ลุงเป็ดนะคะ นี้เราตั้งเรา วางคันไว้ ทั้งหมดหกคัน ตั้งแต่ตอนเที่ยงตอนนี้เวลา บ่ายโมงกว่า ประมาณหนึ่งชั่วโมง เราได้ไปตั้งกี่ตัวละ เจ็ดตัว เจ็ดตัว มีไซส์ด้วยนะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆ ดูดิ เออ ในถุงนี่คือหอย หอยแมงภู่ไต่ให้มา เฮ้ย เฮ้ย ค่อยมีกำลังใจหน่อย นี่บรรยากาศบ้าน เออกระเตงหลังสีขาวนะคะ ด้านหลังมีกำ อันนี้จะให้ดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็ open air นะคะ เป็นห้องน้ำส้วมซึมเหมือน อย่างนี้ โอ้ย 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 คานเตี้ยมาก หัวโคก โอ้ย แย่แล้ว เกือบ เกือบแตก โอเค เรามาดูห้อง ห้อง ห้องนอน และห้องครัว ในตัว อือฮะ ก็จะมีของให้ประมาณนี้ ความสะอาดก็ปานกลางนะคะ มีผ้าปูพื้นให้ นี่ดูจากประตูในจากห้องนอน อ้าวิวห้องนอนนะคะ เห็นกัน มาแล้วเหรอ ตัวเล็กเหรอ ดูสิ อุ้ย เหมือนเดิมเลยจ้ะ เหมือนเดิมเลยจ้ะ กระเตงนี้เลี้ยงไว้ใช่ไหม ไม่มีปลาอื่น นี่เป็นฟาร์มปลากด ชัดๆ น่าจะได้สักสิบตัวแล้วในเวลา สองชั่วโมง เกือบสองชั่วโมง ไซส์ประมาณนี้ เราใช้เหยื่อ เหยื่อตกปลากด ด้วย แล้วก็ใช้หนอนแดงด้วยค่ะ เดี๋ยวจะ ถ่ายวิธีทำให้อีกทีหนึ่ง นี่คือ หนอนแดง หนอนริบบิ้นนะคะ วิธีใช้ก็ตีหัวมัน จึ๊กจึ๊กจึ๊กเอ้ย มันก็จะ พ่น ใยของมันออกมา เวลามันรู้สึกอันตรายมันจะพ่นพ่นใยอันนี้ออกมานะคะ ป้องกันตัว แล้วก็เอาอันนี้ออก ก่อนที่จะเอาไปใช้นะคะ อีด วิธี อันนี้ อันนี้เราพันเอาไว้แล้ว ใช้เบ็ดไซส์ประมาณสิบสองขึ้นไปนะคะ แล้วก็จริงๆ หรือว่าหนึ่งหนึ่งโอก็น่าจะได้ เพราะใช้สายหน้าที่ ใหญ่ยาวๆ ประมาณสองฟุตได้ อืม เดี๋ยวก่อน ดึงเบ็ดกับตกอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวไว้อะตก
<laughs> ดีนะเนี่ย เกี่ยวไว้
ระวังรูรู
มีรู ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร กดอีกแล้วค่ะ ที่นี่กดขี้ลิงทุกตัวเลยป่ะที่ขึ้นมา เออ กดขี้ลิงทุกตัวเลย แล้วก็ไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กเราก็ปล่อยไป ไซส์มาตรฐานตัวนี้ โอ้ย ตอนนี้เวลา บ่ายสอง สองชั่วโมง ตกได้สิบตัวได้แล้ว ไซส์ประมาณนี้ แล้วก็มีใหญ่กว่านี้ด้วย ไซส์เต็มกระมังเนี่ยแหละ เวลาแกะก็ต้องระวังค่ะ อันนี้ใช้เหยื่อ หมัก เหยื่อหมัก กระป๋องละห้าสิบบาท ก็โอเคอยู่ อันนั้นกินได้ปะ โว้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย พุทอีคุดไม่ใช่ เหมือนเดิม ถ่ายแนวนอนนะ ต้องดึงปะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
เอ๊ะทำไมไปไปผ่านอันนั้นวะ
เอา
อันนี้ตอนน้ำลงสุด จะสุดแล้วอะดู อีตัวใหญ่ไซส์โลมาจ้ะมาพร้อมกัน ไหนขอดูหน่อย <laughs> ฉีกทุกกฎ <laughs> ฉีกทุกกฎ บอกเลยว่าหนอนแดงไม่ต้อง อืมเหยื่อปรากฏนี่เขาก็ดีนะ เมื่อกี้ลงไปวัดเลย กินเลย
โปเกมอนอยู่ด้วยนะ เป็น
นี่ค่ะ
ทางด้าน
วันนี้
โปเกมอนแชมเปี้ยนชิพ
ก่อนบ่ายใครเครียด อุ้ย
การเกม
โอ้โห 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 ไอ้เบิ้ม พี่เบิ้ม พี่เบิ้มมาค่ะ พี่เบิ้มมา โอเค
ทางด้าน
ตอนนี้
ใจก็
บ่ายสามโมงครึ่งค่ะ น้ำกำลังจะลงสุด ดูบรรยากาศ นู่น กระเตงไกลๆคือน้ำน้ำแห้งไปแล้ว น้ำแห้งไปแล้วนะ เห็นดินเห็น โอ้ ข้างหลังก็แห้งแล้ว ตรงต่ำนี่แห้งแล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปทำเบ็ดตกต่อ ก่อนที่น้ำจะขึ้น คืนนี้ ตอนนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นค่ะใกล้ขึ้นเกือบสุดแล้ว ทั้งคืนตกได้ตัวเล็กมากตัวแค่นี้ สงสัยต้องไปนอนแล้วมั้งเนี่ยอีกลูกกดขึ้นมาเต็มเลย มาเรื่อยๆเลยแต่ปลดปล่อยปล่อยหมดเลยค่ะ สงสัยจะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วจริงๆ พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ อาจจะออกไปตกปลากระไตออกเรือไปตกปลากระไตเดี๋ยวลองรอติดตามชมนะคะ Good night ค่ะสำหรับคืนนี้ Finadi เราจะออกไปจับปลากัน ใครจะพาไปเก็บหอย อืม เดี๋ยวเราพาไปดูหมายอีกทีนะคะ
อ๋อลำนี้เลยนั่น อ่าบ้านแหลม บ้านแหลมไปท้องเรือไหมนะ แถวบ้านใครไว้บ้านแรกอ่ะที่ว่า
สวยมากเลยบรรยากากาศตอนเช้า ตอนนี้หกโมงกว่า ตอนนี้เรามาถึงบริเวณ ที่ไต่จะมาหาหอยแมงภู่แล้วนะคะ จับหอยแมงภู่ที่เลี้ยงไว้ อันนี้คือสายออกซิเจน ใส่หน้ากากแล้วโดด น้ำลึกประมาณสามเมตร ต้องแข็งแรงมากเลยอะ อุปกรณ์ พร้อม ระหว่างที่ไต่ลงไปหาหอย เราก็จะตกปลากัน ขอติดไต่มา ไต่ใจดี ปลาพวง <laughs> ได้มาทีเป็นพวงอย่างนี้ ไต่น่ารักมากช่วยตลอดเลย อีกแป๊บเดียว เสียงเครื่อง ดังไปหน่อยนะ เรือ นี่ เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนนะคะ ฮ่าฮ่าฝีมือไต่ <laughs> เอาเลย อ่ะค่ะ เลิกแล้วเหรอ <laughs> สายลงไปอีกแล้ว โอ้ย <laughs>
โหดสัตว์อ่ะ
นี่ไปตกสามชั่วโมงกับ ไต่ พี่กำ
รังใส่ไม่พออ่ะ
ลังแน่นเลยค่ะ
ที่มันมีไข่อ่ะ
อุ้ยปล่อยมันไปเถอะ ปล่อยไหม
เอาครีม
เดี๋ยวเอาครีมให้
มีไข่หมดทุกตัวเลย
อืมปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป ปูใบ เมื่อกี้ไต่จับขึ้นมาให้ มันติดมากับ หอย มีอีกเหรอ โอ้
เขาหักกล้ามกันส่วนใหญ่อะปูไอปูน่ะ
เอากล้ามกินใช่ปะ
เออ ตัวมันไม่มีเนื้อ
นี่มีไข่ปะ
ไม่มี
อ๋อ
มีกล้ามเดียว
กล้ามเดียวเป็นตัวผู้ ให้ไปผสมกันต่อ <laughs> ดื้อ บายบาย
โอ้
ปลาหน้าดำ
โอ้
ต้องจัดระเบียบสังคม
เดี๋ยวอีคุดจะใส่อะไรไปอ่ะ นี่มันเต็มนี่ปลาอย่างเดียวนะนี่ไม่มีน้ำแข็งนะ นี่ปลานะ
รถเต็มค่ะใส่ปลาไม่หมด มีอารมณ์นี้ด้วย ไอ้นี่จะปล่อยเมื่อกี้ไม่ทันละตายเสีย เอานี้เข้าไป ได้ปลากดสักกี่สิบกว่าตัวเนาะตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆเลย อันนี้ผลงานของเราสองคน สองวันหนึ่งคืน ชิง รอบนี้ก็ได้เยอะอยู่นะคะถึงกลางคืน จะตกไม่ได้เลย แต่ว่า ก็พอได้พอได้ ไง ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าเราจะไปไหนกันต่อ กับ Finadii สวัสดีค่ะ